พอพี่ๆรอนานเนาะ อ่ะเมื่อวานไม่ทันนะคะพี่เมื่อวานพอดีมีส่งหน้าร้านเนาะต้องขอโทษด้วยนะคะวันนี้เปิดให้แล้วเปิดเลยเปิดเลยนะเสื้อสาวอวบม้ามาดูกันใหม่เผื่อหลายๆคนยังไม่มั่นใจนะคะป้ายน้องยังแบบ มายังไม่ถึงปีเนาะ ดูกันใหม่สำหรับล็อตใหม่เป็นยังไงตัวนี้ปีกค้างคาวนะคะน้องเป็นรวมผ้านะคะสำหรับหนูหนูว่าเขาออกอวบกลางนะแต่พี่ดูก่อนนะคะพี่ดูก่อนนะ ใครชอบใหญ่ๆก็มีเหมือนกันเสื้อสาวอวบเรามีให้พี่เลือกหลายป้ายเลยนะคะแล้วแต่ชอบนะคะ ปีกค้างคาว
อืม
นะคะรวมทุกผ้าจะรวมทุกผ้าเลยซิล พับมาทุกตัวนะคะพี่ๆคนไหนที่แบบว่า พี่ไม่ค่อยชอบรีดเลยอะค่ะน้องขานี่เลยเขาพับมาเลยวางมาทุกตัวนะคะตัวนี้เรยอนนะคะ ขายง่ายขายสบายนะคะลูกค้าต้นทุนประมาณสิบบาทกระสอบหนึ่งประมาณสองร้อยตัวเนี่ยวางเป็นแบบชั้นชั้นทับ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 มาอย่างนี้เลยนะคะขยันขยันมาแบบนี้เลย
อะไรชุดเนี้ย
ไอ้หนูไอ้นั่นเหรอลูกอะไรวะ
น่ารัก ไม่เหรอ
เออ รู้ได้ไงวะ
อ่าหนูถามอยู่ว่าอยู่ไหน
นะคะวางมาทุกตัวแค่แบบกลางขึ้นมาเฉยๆนะ
หายไปยังละอัน ทางยังหายไปคนละทาง
คืออะไรวะ
หายไปคนละข้าง
มันเหลือแค่ เหลือแค่คู่เดียว
อะไรหายไปคนละข้าง ฮะไม่เฮ้ยพี่ไม่เอาไปนะ
ไม่อะ
อยู่ในหาในกล่อง
อยู่ในกล่องหรือเปล่าตัวนี้เป็นเชิ้ตปักน่ารักมาก
นี่นี่
น้องน่ารัก
พี่จ๋าจะเอาบอกนะวันที่สิบขนส่งเปิดวันอะไรอะตัดแล้วนะ ยังเกะกะเองไงอยู่หรอ
ไม่ไม่ ไอ้แม่แม่แม่
ตัดแล้วนะ
เอาเออตัดผม
ตัดแล้วนะ ยังเกะกะ
ตัดตอนไหน
ตัดเมื่อวาน
นี่สั้นแหละ
เหมือนเดิม
สั้นแล้ว นะคะลูกค้าให้เอาบอกตัวรีวิวหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะคะหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะรวมผ้ารวมทุกผ้านี้ผ้าอะไรที่กองหรอไม่ใช่ผ้าแบบซิวๆใส่สบายๆลื่นๆค่ะพี่ค่ะ
ใส่สบายสบายใส่ทำงานได้ค่ะลูกค้า
อืม สวยทำงานได้ไปเที่ยวได้นะคะไม่หนาเลยเป็นผ้าแบบว่าใส่สบายๆหน้าร้อนเลยนะคะเสื้อแม่ๆใส่สบายๆสวยๆเลยนะคะ
ไปเที่ยวทำบงทำบุญ นี่ค่ะ
สิบบาทนี่ตัวนี้มีซับสองชั้น ใส่แบบคุณหญิงคุณนายได้เลยแล้วพับมาแบบนี้ทุกตัวเลยนะลูกค้าเห็นไหม
เหมาะสำหรับหน้าร้อน
เรียงมาแบบอย่างดี หน้าร้อนต้องใส่แบบนี้
บอกให้เก็บเก็บได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ใครอยากให้เก็บเก็บได้เลยใครอยากเปิดแบบ เปิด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 อย่างเงี้ยเปิดเลย
ตัวนี้ฟังข่าวอ่ะ
เนี่ยดูท่านี้แล้วเก็บเลยเก็บเก็บให้
เดี๋ยวไปลุ้นเองได้เลย
แต่ว่าวันนี้เขาเรียกว่าอะไรเมื่อวาน วันนี้เที่ยงยังยังไม่เที่ยงมาผิดเวลาเมื่อวานผมจะเปิดก็ไม่ได้เปิดใครรับหนูเก็บให้เลยได้แล้วเดี๋ยวหนูเปิดต่อให้พี่อยากจะได้จะได้ราคาในไลฟ์นะคะได้เลยเพราะปกติราคาในไลฟ์อะเราจะลดให้สองร้อยเนาะ ค่าเปิดค่าเปิด เก็บเลยได้แต่ถ้าเกิดไปเกินครึ่งแล้วหนูไม่เก็บแล้วนะหนูก็จะเปิดเป็นงานถัดไปเลยนะคะ อยากได้ในราคาในไลฟ์แบบรวดเร็วอย่างเงี้ยพี่พี่อยากได้เหรอคนนะหนูเก็บให้เลยเก็บให้เลย
สวย สวยจ้า
เดี๋ยวเปิดให้สามสี่ลูกเลยยังยังไหว นะคะยังไหวพอดีช่วงบ่ายหนูมีนัด ก็เลยจะรีบนิดนึงนะคะเลยจะรีบนิดนึง พี่พี่ชอบให้หนูเก็บเลยเก็บได้จะให้สังเกตพี่พี่พี่สังเกตดูว่าเขาวางชั้นผ้ามาแบบ เรียงเรียงมาแบบอย่างดีเนาะ ลูกค้าค่ะ
ยังไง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 
รวมทุกผ้าคอตตอนลีนินชีฟองสะดุ้งลูกไม้มีทุกผ้าทุกแบบทุกสไตล์นะคะสำหรับหนูหนูว่าเขาอวบกลาง
อืมแดดมาเปรี้ยงเลย
สำหรับหนูหนูว่าเขาอวบกลางพี่ชอบใหญ่กว่านี้เล่น เอส ดี ได้
เดี๋ยวเขา
เล่นเสื้อสาวอวบโพลีส้มได้หนูว่าหนูจะเปิดอีกลูกลูกหนึ่งถ้าเวลาทันนะ
เดี๋ยวเขาว่าเราเปิดแสงอีก
เสื้อสาวอวบโพลีส้มจะเน้นสะดุ้งเน้นชีฟองแต่เดี๋ยวไปเปิดส่วนอันเนี้ยตัวรวมผ้านะอันนี้รวม
ตรงกลางตรงกลางแผ่นไฟเลย ร้อนยังรู้สึกร้อนปะ
รวมทุกผ้า ไม่เป็นไรดีแหละแสงจริงเราจะแบบบ้านเราไม่ต้องเปิดไฟลูกค้าค่ะให้ลูกค้าดูแสงจริงของจริงไปตัวนี้สิบบาทนะคะลูกค้าต้นทุนประมาณสิบบาท
ต้นทุนต่ำ ใช่ ขายราคากันได้เลย
คอตตอนลีนินหามาเลย มาเลยค่ะอุ้ยแต่ตัวนี้สวยนะ
โชว์กันทุกตัวนะคะแม่แม่
เนี่ยที่เขาเล่นเชิ้ตสีกันอะพี่ฟ้า
ลูกค้าเอฟแล้วเหรอ
ยังเลยถ้า F ลูกค้า F เลยแล้วบอกเก็บเลยหนูเก็บเลยนะนี่เชิ้ตสีพี่อย่าทิ้งนะเชิ้ตพวกนี้
เกินถึงครึ่งแล้วไม่
เขากำลังเล่นกัน
ไม่เก็บให้แล้วนะ
เกินครึ่งหนูไม่เก็บ สิบบาทพี่สิบบาทเท่านั้น
เกิน เกินครึ่งก็เก็บ
แน่นะคะสิบบาทเลยนะคะรวม
นี่ค่ะสวยมาก
ไม่เก็บไม่เก็บ
ทุกหน้าเอาเลย เอาตอนนี้เอาที่เราแบบขายง่ายๆขายสบายคือเสื้อแฟชั่นพวกนี้แหละค่ะพี่ขาหนูเชื่อว่าพี่ขายได้ทุกตัวนะคะลองพี่รีดหน่อยนะลองขึ้นหุ่นแบบพวกหนูถ่ายรูปกันนะมันสวย เนาะลูกค้าคะต้องไปแบบขึ้นหุ่นถ่ายรูปผ้าพวกนี้ถ้ารีดหน่อยอ่ะเขาจะเห็นทรงเห็นอะไรเนาะ
อันนี้ก็เรียบเหมือนกันนะเขาพับมา
เขาเขาพับมาด้วยความที่เขาพับมาอย่างเงี้ย
ใช่
เนี่ยแหละ
ทุกตัวทุกตัวบางบางคนลูกค้าบางคนคือแบบ
เชิดปักปัก
โอ้ยน่ารักเชฟปัก
ขายไปเลยอะเช็ดปักน่ารัก เช็ดปักน่ารัก เนี่ยสวยนะ
นี่ค่ะ
เห็นเปล่าไม่รู้แต่น่ารักเป็นลายแบบเชิ้ตปักแบบทะเล
ใส่สบายสบายลูกค้าต้นทุนตัวละสิบบาทเองนะคะ
ปักทะเลน่ารักมากตะมุตะมิ
อยากลุ้นกันเองเปิดกันเองก็ราคาหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
เข้าไปได้
ลูกค้าลูกนี้รับรีวิวก็อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะ
นี่ก็สวย
ตัวนี้ก็สวยเซ็กซี่เบาๆ
ทะเล
ตัวนี้แหละ
สไตล์โบฮีเมียนก็มี
นี่สีเขียวค่ะ
เดี๋ยวเปิดสี่ห้าส่วนแม่บ้านให้พี่ไปขายคู่กันได้นะคะเผื่อพี่ๆขายงานแม่ๆเนาะเอาไปขายคู่กันนะคะเดี๋ยวเปิดสี่ห้าส่วนให้ดู
มีเลิศมาก เลิศไม่ไหวอ่ะอ่ะดู
นี่ตัวนี้เป็นผ้าโปร่ง
จัดราคาทุกๆมาให้
summer นี้แม่
วันนี้ราคาน่ารักน่ารักเลย
summer นี้สำหรับสงกรานต์ได้แล้ว
อุ้ยนี่แหละที่เขาเล่นสงกรานต์กันเสื้อคือแบบนี้เลยถือไอ้นี่ไปด้วยนะ
ปืน
อ่าปืนฉีดน้ำอืม
ตัวละกระบอก
น่ารักจังเลยอ่ะตัวนี้
นี่จ้ะ น่ารักนะเนี่ย
เนี่ยหนูใส่ตัวนี้หนูใส่หนูซื้อนี่สิบบาทแม่
เลนิน
ไปขายตัวยี่ห้าเนาะ
ต้นทุนต่ำด้วยแล้วลูกค้าไปขายแบบต้นทุนแค่ตัวละ
เลนินร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวร้อย
สิบบาทลูกค้าไปขายแบบสามตัวร้อยสี่ตัวร้อยได้เลย
น่ารักน่ารักโอ้ดูดิลูกค้าน่ารักดูดิ
กดให้เลนิน
น่ารักลาย story ใดๆ
วิน่ารัก เป็นปัก
อืม
อืมเลนิน
ด้วย
เป็นปากโอ้ยลินินลินินลายเหรอแม่โอ้ยทำไมข้างล่างสีจัดจัดจ้านขนาด
สวย
นี่อันนี้ก็ใช่ค่ะ
นี้ ดูใช่ ดูไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ
เนี่ย
ตัวนี้ลินินลายลูกค้าผสมไหมหรือร้อยเปอร์เซ็นต์ดูก่อน
ดู สวยมาก
เลนิน
ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ลินินผสมเลยอนค่ะลินินห้าสิบห้าเลยอนสี่สิบห้าเนี่ยมันจะมี สองลาย
ความน่ารัก
สวยนะ อันนี้ถ้ารีดรีดเรียบนะโอ้โหแม่ ผ้ามันเหมือนแบบที่เขาบอกว่าลงแป้ง
สวยจึ้ง
อันนี้ก็เลนิน
ลงแป้งกันนะเนาะบางคนก็ไม่ต้องลงแป้งเลยก็ได้เออลินินลินินพื้นค่ะตัวนี้สีเหลืองแบบ
เรื่องอ้อย
เหลืองอ่อยมาก
ลูกน่ารักมาก
ไม่ใช่
เหลืองมาก เหลือง เหลืองมากๆ
เป็นคอตตอน
เนี่ยลูกค้าออกสไตล์วัยรุ่นนี่หน้าร้อนใส่แบบนี้สบายเลย
อืม
ที่เราใส่อย่างเงี้ย
ดูค่ะ
เขาเรียงมาเนาะเราก็จะรื้อ
เยอะแยะหมดไม่สนลูกอ่ะ
นี่ลูกไม้
นั่นเนี่ยเลนิน
ออกงานคุณนายค่ะ
ได้
แล้วใส่คลุมอีกหนึ่งตัวคุณหญิงคุณนายบางคนใส่คู่กับเลกกิ้งนะแม่ดูกลางคืนเล่นไฟขั้นสุด
คุณหญิงคุณนาย นี่ค่ะอุ้ยสีน่ารักจัง
อ๋อรู้ละที่เขาถามลูกไม้ผ้ายืดอย่างนี้เรียกลูกไม้ผ้ายืดใช่ไหม สวยมากตัวนี้ลูกค้าสวยมากเล่นไฟมาก ไม่แขวน
นี่ดูโอโอ
ตัวนี้ลินินปักค่ะ เนื้อลินินแล้วก็เป็นปักเดินได้แบบนี้ ดูก่อนลินินน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะหนูว่า
เสียก็ใส่
ไม่เขียนแต่น้องว่าลินินลินินร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะเนื้อแบบเนี้ยลูกค้า
ตรงเจ๊ตรงเจ๊
ทรงซอ
เจ๊เจ๊
โอ้โอ้โอ้
เจ๊เก็บเงิน
คุณนายค่ะ
ได้ก็ใส่ได้นะเนี่ย
สวยนะลูกค้านี่เลยอนค่ะ
เนี่ย
เออได้หมดเลยถ้าอยากใส่
สวยนะพี่อยากชอบลายแบบเขาเรียกอะไรอะลายลูกน้ำเหรอ
เสื้อเสียเหรอ
โอ้ยใส่แล้วมันดูแบบ
แต่สวยอะไม่รู้มันเรียกว่าอะไรมันดูดี
อ่ะสมมติใส่คู่กางเกงยีนดูลูกค้าเสื้อเชิ้ตแต่ว่าโชว์แบบ ให้คว้าลึกๆหน่อยนะเราต้องโชว์ร่องอกหน่อยนะสายเรา
พี่ต้องตา รับรีวิวค่ะ
จ๋า ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค
ะมี
ะ
รับ
ใครอยากดูไหมหนูเปิดต่อให้แล้วแม่ดูชั้นข้างล่างสิ เก็บไหมคะ
นี่ไง
ถ้าเก็บถ้าพี่ให้เก็บเลยหนูเปิดต่อให้สำหรับ
ปัก
สวย
คนที่อยากเอฟ
ดอกไม้
เนาะ
ดูเลนินสีเขียวก่อน
ดูชั้นข้างล่างสิพี่จ๋าลินินเขียว พี่อะไรนะคะ
ที่ต้องตาก
พี่ต้องตาเก็บได้นะ ถ้าเก็บได้เดี๋ยวหนูเปิดต่อให้เผื่อใครอยากดูนะคะเผื่อใครอยากดูเพิ่มเนาะ
โอ้โหความ
ออกไวๆนะ
ลินินลินินเขียว
เชิญ
วันนี้หนูจะไปเร็วนิดนึงพอดีช่วงบ่ายหนูมีนัด
เปิดได้เลย
นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กับน้องน้องจูเนียร์ได้
นี่จ้า
อุ้ยน่ารักหนู
สวยด้วย
เตรียมโยนแล้วเว้ยเตรียมโยนแล้วเว้ยบีบคอตรงนี้เลยได้ไหมนี่ลูกค้าลินินเขียว
อุ้ยนี่นี่สงกรานต์ลูกค้า ใส่ไปเข้าวัดทำบุญหน่อย
ถ้าพี่ต้องตาอยากดูต่อก็ไม่ว่ากันเนอะเปิดได้ค่ะไม่มีปัญหานะคะ
นี่ค่ะ
เปิดได้อันนี้ดิ้นเงินแม่หนูชอบ
ยับ
เรียงมาดีมากผ้า
ยับเลย
จะบอกว่า
สะอาดมากลูกค้า
อันนี้เยอะ
เก็บเลยค่ะ
เก็บเลยค่ะได้เลยขอบคุณค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ
มีใครอยากดูเพิ่มไหมเอ่ย
มันได้เลยมันมาได้เลย
ไอโสภาไปหยิบมาอีกลูกนึงให้พี่ๆเขาไปเขาจะได้ราคาในไลฟ์ พี่เขาได้ได้ราคาในไลฟ์เดี๋ยวแต่เดี๋ยวหนูเก็บให้นะโสภาไปหยิบมาอีกลูกนึง
ฮะฮะ เฮ้เฮ้เฮ้ ช่วยตู้หน่อย
เก็บเลยเก็บเลย สวยมาก พี่ต้องฝากเปิดกล้องให้ให้พี่ๆเขาหน่อยนะ เก็บเลยพี่ต้องตามมีใครอยากดูเพิ่มไหมคะ ดูหน่อยมีใครอยากดูเพิ่มไหม เดี๋ยวหนูเปิดให้อีกลูกหนึ่งราคาในไลฟ์เนาะ นี่สาวอวบหนูใส่ได้นะ ราคาในไลฟ์ นะคะ
ข้างข้างหลังเก็บแล้ว
เก็บหมดทุกตัว
ข้างหลังไม่รอเลย
เก็บทุกตัวไม่มีหลุดแน่นอนพี่ต้นฝากหันกล้องหน่อยนะคะสวยๆเลยนะสวยสวย มีใครอยากดูเพิ่มไหมคะสำหรับเสื้อสาวอวบป้ายนี้ เพราะว่าหนูอาจจะแบบไม่ได้เปิดต่อๆแล้วเดี๋ยวมันจะติดหยุดยาววันที่สิบเนาะวันที่สิบเราเปิดได้อีกหนึ่งวันนะคะ ลูกค้าค่ะ อยากได้เพิ่มบอก อยากได้เพิ่มบอกน้องสวยนะสำหรับหนูหนูว่าไซส์อวบกลางใส่กำลังสวยนะคะ
กำลัง
อวบกลางใส่กำลังสวย มีใครอยากดูเพิ่มเดี๋ยวหนูเปิดให้ลูกนึงแต่ถ้าไม่ไม่ดูเพิ่มก็ได้นะคะ หนูหนูเก็บเลยได้ไม่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวหนูจะเปิดไลฟ์ถัดไปเป็นกางเกงสี่ห้าส่วนกับเสื้อสาวอวบโพลีส้ม
มีใครยังดูต่อไหม
เอออยากดูต่อไหมลืมถามเลย
อยากขายว่างั้น
อยากขายไม่คืออยากรีบปล่อยราคาในไลฟ์ให้
ก็รอเก็บ
กลัวเดี๋ยวหยุดยาว วางทุ่มลงตุ้ม อยากดูเพิ่มไหมคะมีใครอยากดูเพิ่มไหม
เดทยาวมีไหมคะ
เดทยาวล้วนมีค่ะ เค ยี่สิบห้า เอส แอล สวยมาก
ญี่ปุ่นก็มี ญี่ปุ่นก็มีจ้า
ญี่ปุ่นไปไหน
ข้าวต้มหน่อย
ลูกค้าอย่าสงสัยนะ เพราะว่าบางลูกอ่ะ เหมือนโรงงานเขาซีลพลาสติกมาทั้งลูก
ให้พี่ต้องให้พี่ต้องแพนก่อนว่าเก็บหมดแล้ว
อ่ะพี่ต้องหันให้หน่อยค่ะว่าหมด
แพ้แล้วแพ้แล้ว
อ่ะโอเค
เก็บได้เลย
เก็บได้เลยมีมีใครอยากดูเพิ่มไหมสรุปไม่มีใครอยากดูเพิ่มหนูจะปิดแล้วนะ
พี่การ์ตูนบอกดูค่ะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะเอาตัดเพิ่ม ใครได้ใครเอาไปราคาในไลฟ์เอาได้เลยนะเราจะแบบ หนูจะชอบมากเลยทุกลูกค้าแบบเก็บเลยเก็บเก็บเลยหนูชอบ
เที่ย มันตัดแล้วมันถล่มเนี่ย
ตัดดูสองตัวแล้วเก็บเลยหนูก็ชอบ
จะชอบมากกว่า
จะชอบมากกว่า
แต่อยังงั้นเขาปิดอันนี้ได้ปะ
แล้วก็ยกมาตัดมาอย่างนี้เอาไหม
ปิดอันนี้ก่อนได้ปะ
สนุกเลย ฮะ
ปิดอันนี้ก่อนได้ปะ
เปิดไป เผื่อลูกค้าเก็บเลย ไม่เผื่อลูกค้าตามจากบ้านนี้มาจะได้แบบมาตามบ้านนี้ไว้ในไลฟ์บ้าน
อันนี้ ขายเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ป้ายเดิมนะคะลูกค้า
ป้ายอ๋อป้ายเดิมป้ายเดิมอ่ะลูกค้าดูป้ายหน่อยเมื่อกี้ลูกค้าเห็น
รับ อ่าแจ้งอีพี สองให้หนูนะคะ
อ่าลูกค้าใครรับพิมพ์อี
อุ้ย
พี สองให้หนูหน่อยนะพี่นะ
พิมพ์อยู่
พิมพ์ อี พี สองให้หนูหน่อยเอามาตัวแรกด้วยสะดุ้ง
เดรสยาวกี่กิโลคะ
เดทยาวประมาณสี่สิบกิโลเป็นป้ายแอปเปิลค่ะ
อีพีหนึ่งเทียนด้วยนะจ๊ะ
อ่าต้องหันหันไอ้นี้ให้
เป็นสวย
เฮ้ย
หนูหน่อย
จ้ะ
อ๋อจ่ายเงินไม่ครบพอเราจะตัดข้างหน้า
ไม่ตัวนี้เหมือนเหมือนเขาเรียกเหมือน
ถูกแล้วเป็นแฟชั่นหน้าสั้นหลังยาว
เออมันเป็นแบบหน้าสั้นหลังยาวอ่ะเหมือนตัวเมื่อกี้ที่หนูใส่ตัวนี้หน้า
ใส่ตังค์ไม่ครบ
แต่ตังค์ไม่
หน้าสั้นหลัง
เขินเลยนะ
นะคะเป็นแฟชั่นสวยนะ
ตัดข้างหน้าทิ้งไป
เก๋ออก เนาะนะคะใครรับตัวนี้พิมพ์อี
สวยสวย นี่สวยมาก
พีสองนะคะพิมพ์ อี พีสองอ๋อสวยนะแขนเป็นชีฟองนะคะชีฟอง
ใส่บุญ หอมมาก
ชีฟองผ้าโปกแบบรู้
ใส่บุญ
ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวรีวิวหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ค่ะตัวรีวิวหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์เท่านั้นนะคะเสื้อสาวอวบต้นทุนประมาณสิบบาทสี่สิบห้ากิโลประมาณสองร้อยตัวค่ะประมาณสองร้อยตัว
ถูกมาก คุ้มมากลูกค้า
เบาลูก
ต้นทุนประมาณสิบบาทเองนะ
อ่าเราจะไม่ตีเกินนะเราจะตีประมาณนี้แหละจะถามว่าลูกค้าได้มากกว่านี้ก็มีสองร้อยกว่าก็มีแต่เราก็จะตีกลมๆให้เนาะต้นทุนจะได้คำนวณง่ายหน่อยประมาณสิบบาทจะบอกว่าป้ายป้ายโลสต็อกอย่างนี้เยอะมากนะลูกค้าดูดิ
อ่าลูกค้า
ใช่
ป้ายแบบนี้เยอะมากนะ
แอปแล้วบอกให้เก็บเลยเก็บ
เอาเลยเก็บเลยได้
พิมพ์ได้เลยนะคะลูกค้าถ้าสนใจรับ
เนี่ยลูกค้าเอาไปรุ่นเองได้ลดสองร้อยเลย
ไม่มีไม่มีหลงที่โกดัง สักตัว ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไมเกะกะนะคะลูกค้า สิบบาท สิบบาท
สวยนะแม่เออ
แล้วเขาพับมาแบบนี้ค่ะแม่
ดูชั้นผ้า
เขาพับมาแบบนี้ค่ะแม่
คือดีเลิศเวอร์
เรียกเป็น
สะอาดมาก
รวมผ้านี่ป้ายป้ายแบบนี้คืออิสบึมพึ่มนะเนี่ยผ้าดูดิหล่นไปเลยเห็นไหม
อืม
นี่ค่ะป้ายยังอยู่เลย
อิสบึมพึ่มแม่ดูป้าดูป้ายอิสบึมพึ่มนะคะ
ไอเอฟก็ขึ้นไอพี่สอง
นี่ใส่แล้ว อ๋ออันนี้เปิดใหม่โชว์ไหล่
นี่เลนินจ้าเลนินอีกแล้ว
สไตล์แบบโบโบเนาะโอ้ยสไตล์แบบโบโบยิ้มเงินฝอๆสวยนะลูกค้าสวยนะ
ป้าย ป้ายเซลเยอะมาก
ป้ายเยอะมาก
นี่น่ารัก
ใหม่มากนะคะลูกค้า
อืม เอาเก็บเลยได้นะคะเอาลูกนี้พิมพ์ อี พี สองให้หนูหน่อยนะ
แล้วก็เก็บเลย
พิมพ์อีพีสองให้หนูหน่อยนะคะ สวย
ไม่ผิดหวังไม่กิบ
ไหมป๊อปป๊อป โอ้ยนี่ตัวนี้คลุมไหมคลุมทะเลค่ะ
สวยนะ
สวย
ไปทำงานได้เลย
กระบองเพชร ลินิน
คือตัวนี้อวบกลางอ่ะพี่คนตัวเล็กอะใส่ได้เพราะว่ามันเป็นสไตล์เดี๋ยวนี้คนจะไม่ค่อยใส่ตัวแบบพอดีตัวกันเนาะ
กระบองเพชร
นี่
อันนี้ก็สวยนะจ๊ะ
ไอ้ตัวนี้น่ารักนะดูดิแม่ออกสีเขียวสวยน่ารัก สวยแต่ละคนไม่เหมือนกันเราโชว์ให้พี่ดูทุกตัวนะชอบตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะ
เลิศ
โอ้โหลาย
ชอบตัดสินใจซื้อได้
ต้นทุน
สวยจัด
เลย
ต่ำมากแม่เอาไปขายแบบ คือต้นทุนเนี่ยตัวละประมาณสิบบาทเนาะไปขายแบบสามตัวร้อยสี่ตัวร้อยได้เลย
ขอชมเดรสยาวได้ไหมคะ
เดทยาหนูเพิ่งเปิดไปจ้ะพี่จ๋าเดี๋ยวพี่ทักแอดมินขอดูรีวิวได้เลยนะคะ
สวยมาก
อ่าเพิ่งเปิดไปสองวันเองเนาะ
ใช่เราเพิ่งเปิดมันกันไปเอง
เพิ่งเปิด น่าจะเปิดเมื่อวันเสาร์เนาะวันอาทิตย์เราหยุดเออ
เอาวันเสาร์ใช่ค่ะ
เปิดโชว์หมดเลยตัวนี้น่ารักพี่หนูจะชอบอะไรแบบนี้ ส่วนตัวหนูชอบสไตล์แบบโบ
อันนี้ก็สวยนี่
นี่นะ
ป้ายเยอะมากแม่
หนูว่ามันใส่ง่ายป้ายเยอะมากป้ายเยอะมากนะคะ ใครเอากระสอบนี้พิมพ์
โหลใช่ไง
E อี พี สองนะคะ เอาได้เลยนะคะ เอาได้เลย เห็นไหม
อ๋อ
ไซส์เล็กก็แบบใส่แบบทรงแบบอย่างนี้ได้หลวมๆใส่สบายๆเป็น
คอ คออะไร งง
สวยนะแม่
สไตล์
อ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ดูสิ ต้นโลด
คุณหญิงคุณนายบางคนใส่ทำงานได้เลยพี่ไปหาแค่กระโปรงคู่อย่างเดียว
อันนี้อันนี้เขาเรียกคออะไรนะ
หน้าร้อนเนี่ยหน้าร้อนนี่ลินินลูกค้าลินิน
ใส่เดียว เขาเรียกว่าอะไรคอกลม
ไม่รู้
ลินินตัวนี้ลินิน
โยนไปแล้ว
โอ้ยตัวนี้เป็นเป็น mini dress ได้เลยนะ
คนน่ารักมาก
ตัวนี้เป็น mini dress ได้เลยนะคะ นี่นี่นี่ เออ ตัวนี้เป็น mini dress ได้เลย เป็นเดรสนะคะ เดรสเดรสลินินนะ อืม ลินินห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะมีฮูชด้วย
อืม
ใครชอบเอาไปเลยลูกค้าค่ะหนูว่างานพวกนี้ขายง่ายนะคะ
ชีฟองเย็นเย็น
เซ็กซี่เซ็กซี่
งานพวกนี้ขายง่ายแล้วเสื้อผ้าแบบว่าใส่ได้ทุกวันเนาะ
เนี่ยลูกค้าป้ายังอยู่เลยคือคุ้มเกิน
ใส่ได้ทุกวัน ชีฟองค่ะ
ตัวสิบบาทลูกค้า
ชีฟองค่ะใส่สบายๆค่ะจะบอกว่าป้ายนี้ขายดีนะ อีกหนึ่งลูกรักนะคะ ที่คล้ายๆกับป้ายจับมือ
เหมือนกันเลย
อีกหนึ่งลูกรักหนูว่าเขาเขาคล้ายกันนะดูดิพี่หนูดูหนูหยิบขึ้นมานะ นางพับมาทุกตัวนางงงมากนางขยันมาก
อืม
โรงงานนางขยันสุดๆไม่เหมือนโรงงานอื่นเลย ปุ๊บหยิบพับมาทุกตัว
แล้วแบบแบนจัดอะ
เนาะ
แน่นตับลูกค้า
แน่นตุ๊บงงขยันพับมาก ขยันมากดูลูกค้าดูหยิบแต่มันหยิบง่ายดีเนาะ
ความดีใช่ความแบบ
เราไม่ต้องรื้อให้มันแบบเละเละสะเทะอะ
แต่ก็รู้อยู่ดี
ก็รื้ออยู่ดีเพราะอยากหยิบตัวที่ชอบขึ้นมา
ใช่สวยจริง
แล้วลูกค้าชอบไม่เหมือนกัน เอาไปเลยพี่ราคาในไลฟ์น่ารักมากนะคะ
ราคาน่ารักนะคะอยู่ที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะแม่ใคร
ราคาในไลฟ์น่ารักมาก
เอฟ ทันก็รีบ เอฟ นะคะ
เดี๋ยวหนูจะรีบเปิดแล้วว่าลูกสองละนะคะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์ถัดไปกันนะคะลูกค้าฝากกันติดตามด้วยนะคะสำหรับใคร
ลูกสองอะไรยังโสด
ที่ยังไม่เข้า Open Chat หนูฝากด้วยนะเรามีการแจ้งเตือนก่อนขึ้นไลฟ์เนาะเผื่อว่าใน
อ่า
Facebook ไม่แจ้งเตือนนะคะ
สีสวยมากคุณแม่
ดูดีแม่ ทะลงทะเลอะไรใด
นี่ชอบตัวนี้ ตัวนี้มันจะมีแบบเม็ด
เสื้อแบบเสื้อตัวมัม
เม็ดบีดเม็ดแบบ เม็ดเม็ดอะเขาเรียกอะไรอะลูกค้าเป็นสไตล์แบบโบฮีเมียนนะคะแต่ว่าเขามี detail แบบเม็ดเม็ดให้ด้วยอะบอกไม่ถูก
ลูกปัด
อ่าอ่าอ่าอุ้ยเก่งว่ะลูกปัดนะคะลูกปัดแล้วก็มีเย็บเออลูกปัดนี่ลูกปัดน่ารักมาก
เสื้อตัวมัมอันดานะคะ
น่ารักชอบ
สีม่วง มัดย้อมอุ๊ยน่ารัก
มัดยอ เนี่ยเขาพับมาเราก็รื้ออยู่ดีแหละ
ดูสิลูกค้าแบบใส่ทำงานได้เลยอ่ะ
ใส่ง่ายเสื้อผ้าพวกนี้ลูกค้าค่ะ
ผู้ใหญ่เสื้อตัวมัม เหลือง
สิบบาทหนูว่าพี่ๆขายได้แน่นอนนะ
ใช่ลูกค้าเอาไปขายตัวละยี่สิบยังกำไรครึ่งนึงแล้วเนี่ยเนาะ
จะบอกว่าอีป้ายยงสต็อกก็เยอะ
เยอะมาก
นี่พี่ๆอิสลามชอบแน่นอนสะดุ้งผ้าเย็นผ้าติดแอร์ลูกค้าหนูมีสะดุ้งล้วนนะผ้าติดแอร์สองแถมหนึ่งนะซื้อสองลูกแถมหนึ่งลูกใครสน ใจทักแชทได้เลยนะคะสำหรับผ้าสะดุ้งซื้อสองกระสอบแถมหนึ่งกระสอบอืม
คุ้มมาก
เอาให้ทัน ขายดีนะคะ เสื้อแม่บ้านเสื้อแฟชั่นนะคะ พี่จะเอาประเทศไหน พี่อยากได้ประมาณไหนพี่บอก
ส่งมาได้เลย ถ้าแบบว่ามีตัวอย่างงานนะคะลูกค้า
ใช่ โอ้โห ดูสะดุ้ง
ไปไว้หน่อย
ไปไวเลยแหละ ไม่หน่อยแหละ
ไปไวหน่อย
ไวเลย เพราะว่าลูกสองแล้วนะคะ พูดเหมือนคนไม่โสดเลยอะ
แม่แม่อยากได้ก็ไปเลย
ได้เลย
ลูกสองแล้ว
ไปไวๆไม่ใช่
อันนี้เรื่องจริงด้วยนะ
ใครรักอันนี้พิมพ์ อี พี สองให้หนูนะ พิมพ์ อี พี สองนะ เพราะว่าลูกแรกไปแล้วเนาะ
นี่จ้ะอันนี้คือสวยตัวมัม ด้วยความไวแสงคูณสปีด
ไปไวหนูไวกว่า
ดูดิ ลูกค้าสวยมาก
เดี๋ยวเปิดอย่างอื่นแทน
ตัวนี้จะเป็นปักนูนนะคะ ลูกค้าจะนูนๆหน่อย
สงสัยโทรหาเครื่องนี้พี่ติดโทรหาเครื่องนู้น
ใช่
ใส่มาหรือเปล่า
เครื่องนี้ไม่ติดไม่ใช่ ทีละติด ลูกค้าดูแขน ดูแขนลูกค้าค่ะ แขนขนมชั้น น่ารักมาก
ขนาด
เท่าที่สังเกตนะ
โชว์กันสามคนยังไม่ทันเลยลูกค้า
อีพวกเนี้ยลูกค้า
เยอะมาก
โอ้ตัวสองตัวต้องเจอตัวสองตัวเจองง
ใหม่ผ้าใหม่มากลูกค้า
มีของ
สะอาดด้วย
สะดุ้งค่ะ
คือบอกเลยป้ายนี้เอาไปนะ
ขาก่อน
ไม่ได้ยังไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นเลย
รีดอย่างเดียว
อันนี้คือแบบพับมาแล้วอะลูกค้า แต่แบบทำราคาหน่อยก็
เนี่ยนี่ใส่
บางบางคนแบบว่าแขวนขายไปเลยก็ได้นะ
อุ้ยน่ารักมาก ลูกค้าเป็นงานปักด้วย
แต่ถ้าพี่รีดพี่จะขายได้ราคาใช่ไหม
ใช่ เพราะว่ามันจะเห็นหน้าผ้านะแล้วก็ความสวยงามนะจ๊ะ
ตัวนี้ซิลไฮโซตัวนี้ไฮโซไฮซอสซื้อหนูซื้อหนูหนูใส่ใส่ไงวะอ้าวขาดนี่วินเทจลูกค้าใส่ผู้หญิงผู้ชายเขาใส่กัน สวยนะตัวนี้นะ แล้วแต่สไตล์นะแล้วแต่สไตล์
ปัดไหล
อันนี้ใส่ทำงานก็ได้นะ ใส่เที่ยวใส่ทำงานได้หมดน่ารักไปจนหมด อี พี สองว่างนะคะ
ไปไป
ลูกค้าขนส่งรับวันที่สิบวันสุดท้ายนะ
ไปเอาผ้านี่มั้ง
รับวันที่สิบวันสุดท้ายนะคะ ส่งก่อนสงกรานต์นะคะ ลูกค้าคำนวณเรื่องเอ่อวันส่งดีๆนะคะ บางขนส่งหยุดแล้วหยุดรับ แต่ว่าเราก็ยังมีขนส่งอื่นให้พี่ๆนะคะ
ใช่ ลูกค้าแบบอยากดูขนส่งอะไรสามารถไปดูหน้าหน้าหน้าเพจได้เลยนะคะว่าเรามีการแจ้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ อุ้ยลินินปักสวยมาก ออกของแล้วเนี่ย
สีเหลืองด้วย
ดูจี้สวยมาก
ลินินลูกค้าลินินปักน่ารักมาก ดูดูดูตัวนี้น่ารักมากลูกค้า นี่ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ลินินห้าสิบห้ากับเลยอนสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จะบอกว่าชายเขาน่ารักอย่างนี้วัยรุ่นใส่ได้
นี่มันเที่ยง
เป็นชายแบบชายน่ารักมาก
โอ้ดูน่ารักลูกค้า
ชอบ
colorful สุดๆ
ชอบแบบเก็บไว้คนเดียว
ดูดิ
ลูกรีวิวได้ทุกตัวนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ได้ไปหมดเลย ไม่แอบ ไม่แอบ ไม่เก็บเอาไว้เนาะ เสียชื่อลูกค้า
นี่จ้า โอ้ดูดิ
อุ้ยแม่ดอก
ใช่เหรอใช่
ดอกมงดอกไม้มีหมด
นี่ฉันชอบสีสีที่นี่ แม่โอ้
ลูกค้าสำหรับใครที่อยากเปิดเองนะคะ สามารถ F ไปเปิดเองก็ได้เนาะในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ อี พี สองนะคะลูกค้า
อุ้ยทำไมสีมันอยู่ข้างล่างล่ะอุ้ย
อ่าเสื้อ oversize ป้ายมานะจ๊ะ ลูกค้าอยากได้ F ได้เลยนะคะ
เปิดหน่อย
ในราคาหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ดอกอยู่ข้างล่างเหรอ
บาทค่ะ
ดอกอยู่ข้างล่างอ่ะทำไมดอกมาอยู่ตรงนี้กันหมดอ่ะ
ยังไง
เออ อยู่ข้างล่างเนาะ
ดอกมาอยู่ข้างล่างหมดเลยแม่
ใช่ สวยมาก
ดอกลายอยู่ข้างล่างหมดเลยดูนี่น่ารัก สีม่วง
ดูดีมากอ่ะ
โอ้โหลายอยู่ข้างล่าง
ดูดิ ดีมาก
เป็นงานอะไรคะ
เป็นเสื้อสาวอวบแม่บ้านค่ะลูกค้า
เสื้อสาวอวบค่ะ
กระสอบละหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท ตัวนี้แฟชั่นเนาะนะคะ ลูกค้าบางคนเลือกแฟชั่นที่อยากได้แฟชั่นแบบแฟชั่นมาบ้านเอาแบบนี้เลย ราคาน่ารักมาก ตัวรีวิวหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ราคาแบบนี้ได้ราคาเฉพาะในไลฟ์นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้า F นอกไลฟ์ก็เป็นราคานะคะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
น่ารักเหมือนกัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่า อีกลูกก็ราคานี้ อีกลูกก็ราคานี้ เพราะว่าราคานักพิเศษเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นเนาะ อี พี หนึ่งไปแล้วเหลือพี่ อี พี สองตัวนี้ว่างใครเอาบอก
ตอนนี้ใครรับแจ้งอี พี สอง รับ อี พี สอง ได้เลยนะคะ จะใกล้จะหมดแล้วเนาะ
เพราะฝั่งนี้โชว์ทุกตัวเลย แล้วบอกว่าสวยๆอยู่ข้างล่างงงมาก
เราโชว์กันทุกตัวลูกค้าใช่สวยมาก
สวยๆอยู่ข้างล่าง
เปิดเอวยืดญี่ปุ่นไหมคะ
ผ้าสาบ
เอวยืดญี่ปุ่นวันนี้
วันนี้
ยังเปิดไปแล้วเอลยี่ญี่ปุ่น
เออใช่ ใช่ไหมเอลญี่ปุ่นเออ
เปิดเมื่อสองวันสามวัน
เปิดวันไหนวะ
น่าจะ
เพิ่งเปิดไหม
สามวันแล้ว
เดี๋ยวหนูดู
เอลยืด มีมีล่าสุดที่หนูยังไม่ลงวันอัง
โสภาบอกเปิดไปแล้วของเดือนนี้
ของเดือนนี้ หนูยังไม่ได้ลงล่าสุดของวันเสาร์
เอวยืดญี่ปุ่นเพิ่งเปิดไปเปิดไปวันที่สาม
ใช่
เปิดให้ดูหน่อย ตารางวันนี้จริงๆจะมีกางเกงสี่ห้าสวยด้วยนะคะ กับเสื้อสาวอวบโพลีส้มซึ่งหนูไม่เปิดมาประมาณครึ่งปีละ เดี๋ยวดูอีกลูกหนึ่งไหม เอาอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าลูกนี้มีคน F ไปอ่ะ อุ้ยลูกสวยมากเลยว่ะ ถ้าลูกนี้มีคน F ไปเดี๋ยวเปิดโพลีส้มดีกว่า
เดี๋ยวหนูเปิดต่อให้ได้
อุ้ยตัวนี้ชอบจังเลยอ่ะลูกค้า มันแบบหวานเนาะ แล้วทำไมตัวสวยๆอยู่
น่ารักมาก อยู่ข้างล่าง
เนี่ยโนเนี่ยเธอใช้ได้เลยเนี่ย
น้องโอ๋เนี่ย ตัวสวยๆอยู่ข้างล่างหมดเลยงง
ไม่ใช่
โอ้ยสวยมาก
อืม
อันนี้เอาสไตล์แบบ สไตล์แบบปักกีปักกีเนี่ย
เหนือทางเหนือ
เนี่ยลูกค้าเป็น mini dress ได้เลยน่ารักมาก
โอ้ ห้องหนูก็มีมินิเดรสผสมมาบ้าง
เอาแล้ว
สวย
นิดหน่อยแล้วตัว
เมื่อกี้ไปไหนอ่ะ
มาก
สวยด้วย
นี่ไง คนชอบ มันก็เปลี่ยน อุ้ยดูดูดูลายอยู่ข้างล่างงง
สวยจริงแม่
เออเขาแบบ
ดู
ลองใจเรา
ดูหนูดิ
ทดสอบลอง
โคตรสีโคตรสดใจสวยมาก
อุ้ยน่ารัก สวยลายลายอยู่ข้างล่างหมดเลย
เปลี่ยนอะไรไหม
ลายลายสวยๆอยู่ข้างล่างเลยลูกค้า
แต่ว่าพี่ ลูกค้าจะบอกว่าพื้นพื้นน่ะเอาไปก็ดี เพราะว่าบางคนเขาใส่แบบเรียบ
ใช่เพราะว่าในกระสอบจะมีค้าหมดนะคะ ทั้งเป็นพื้นสีแล้วก็เป็นดอกๆเนาะลูกค้าก็คละกันไปนะคะ
ๆลายลาย
ความน่ารักความสวยงาม
ลินิน
มาจ้า
made in
หมดแล้วแม่แม่ตัวนี้ใครรับแจ้งเลย
ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ อะไรวะ made in อะไรวะเนี่ย ฮัวเนีย ลิทัวเนีย อะไรอะแม่เมืองอีหยังอะตัวนี้ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอ่ะแม่ใครเอาป้ายนี้นะ Ferrari ค่ะ ไปเบิ่งโลดไปเบิ่งโลด บางส่วนด้วยแม่นี่ เนี่ยลูกค้าต้นทุนตัว สิบ บาทนะ เฉพาะในไลฟ์ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ นะคะ เฉพาะในไลฟ์ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ กระสอบใหม่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ลูกค้าค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ สวยๆ ประมาณนี้เลย ใครชอบเอาไปเลยเลยนะคะ กระสอบใหม่มีอีก อ่า ตัวนี้กระสอบว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ใครรับกระสอบนี้พิมพ์
คุณพี่สุนิสาคะเดทยาวอันไหนเอ่ย
พีสองด้วยนะคะ
เดทยาวเมื่อวัน